สวัสดีครับ อยู่กับพี่ท็อปนะครับ ในช่อง R ZIM Channel นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ deck ขวัญใจมหาชนนะครับเป็น Dragon Eye นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเก่าเก่าเก่ามากนะครับ จากภาคเก่าจริงๆ ตอนนี้เราขึ้นภาคชินแล้วนะครับ ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง เจ้า Dragon Eye เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดภาคเก่าแต่มันก็ยังเก่าอยู่นะครับ ด้วยความที่ตัวเนี้ย มันเป็นการ์ดที่สามารถเล่นค่อนข้างอิสระนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยการ์ดบัดดี้ไฟเนี่ยจะถูกจำกัดในการจัด deck นะครับ ด้วยการแยก world แต่ละ world นะครับ เราเล่น flag world ไหนก็จะต้องใช้การ์ดที่เป็น world นั้นนะครับ เล่น Dragon World การ์ดข้างใน deck ก็ต้องเป็น Dragon World เล่น Magic ข้างใน deck ก็ต้องเป็น Magic แต่ว่า Dragon Eye เขาใส่ได้ทุก world นะครับ ขอเพียงแค่การ์ดที่เราใช้เนี่ยมีคำว่ามังกรหรือว่าคำว่า Dragon นะครับในคุณลักษณะนะครับและ generic ได้นะครับ นี่ก็ค่อนข้างอิสระแล้วก็สามารถจัดได้นะครับ ก็พลังชีวิตเริ่มต้นของเจ้า Dragon Eye เนี่ยจะเป็น 12 หน่วย แต่ว่ามือเริ่มต้นของเราจะมีเพียงแค่ 4 นะครับ จากปกติเนี่ยมือเริ่มต้นของ deck ทั่วไปจะอยู่ที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว deck กันเลยดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว deck 59 บาทนะครับนี่ มาในรูปแบบของ Extra Deck นะครับ KDEX18 ก็เป็นรหัสของเขา เป็นหนึ่งในชุดการ์ดราคาประหยัดนะครับ สุดคุ้มเลยนะครับ 59 บาทปุ๊บ ทางบริษัทเขาจัดมาให้เราเล่นได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปปวดหัวซื้อ deck ทรง deck เสริมมาปรับแต่งนะครับ ตัวนี้ 59 บาทจบเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครอยากซื้อ deck เสริมนะครับก็แนะนำเป็นชุดนี้ครับ เป็นชุดเสริม Dragon Eye ของเขาเลยนะครับ X2BT01-2 ครับตัวนี้ก็จะทำให้ deck 59 บาทเนี่ย เก่งยิ่งขึ้นนะครับ นี่ได้ world มาหลากหลายมากเลยนะครับ ก็ ต้องไปลองดูเอานะครับว่าโอ้เก่งมากไอ้ตัวนี้เก่งนะครับนี่ โอเค เราเข้ามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับสำหรับ deck นี้นะครับ deck มังกรมารแห่งความตายนะครับ Dragon Eye deck ขวัญใจมหาชนนะครับ แถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่องนะครับ นี่ แกะออกมาเลยดีกว่านะครับ ข้างๆกล่องเขาก็จะมี spoil การ์ดมานิดหน่อยนะฮะนี่ ปึ๊บ ได้ flag นะฮะ flag อันนี้ที่โชว์ให้ดูตอนแรกอันนี้ไม่ได้แถมจากกล่องนี้นะครับ อันนี้เป็นการ์ด PR นะครับนี่ ก็เป็นของรางวัลในงานแข่งนะครับ ปุ๊บ เปิดออกมาใบแรกนะครับใบนี้ชื่อว่ามังกรมารแห่งความตาย RC ดาฮากาก็เป็นตัวหลักของ deck นี้เลยนะครับก็ให้มาทั้งหมด3ใบนะครับก็เป็นแบบธรรมดา1ใบแล้วก็ฟอยล์อีก3ใบใบนี้ทำอะไรได้นะครับเป็น monster size 4สงสัยไหมครับทำไมมันไซส์4แล้วจะลงยังไงเนี่ยนะครับ ตัวนี้ call cost เขานำการ์ด1ใบในสนามลงช่อง drop และจ่ายถึง3 gauge นะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะใครอยากอ่านความสามารถเองก็สามารถแคปตรงนี้แล้วก็อ่านได้เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือเมื่อเราสั่งมันโจมตีนะครับสั่งมันโจมตีโจมตีปุ๊บนี่ เราจะโจมตี monster ทุกตัวบนสนามคู่แข่งนะครับแล้วก็โจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งเลยโดยที่ไม่จำเป็นว่าคู่แข่งเนี่ยจะมี monster ในช่องกลางครับคือมันสั่งตีปุ๊บตีทุกอย่างแล้วก็ตี item ด้วยนะครับถ้าหากว่าเราตีเข้าพลังชีวิตเนี่ยก็ทำลาย item ด้วยถือว่าดีมากๆเลยนะครับและอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อการนี้ถูกทำลายนะครับค้นหาดาบมารแห่งความตายนะครับอควาต้ากวาเนฟนะครับก็คือเป็น item นะครับจากกองนะครับหรือว่าบนมือแล้วก็เอามาสวมใส่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเอามาจากกองก็ต้องจั่ว ต้องสับกองด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคแล้วก็ใบต่อมานะครับก็จะเป็น Dragon Throne นะครับบัลลังก์มังกรนี่ใบนี้จะมาตอบข้อสงสัยนะครับว่าทำไม monster size 4ถึงลงมาได้นะครับตัวนี้เป็นเวทมนต์นะครับเป็นเวทเซตคำว่าเวทเซตก็คือเมื่อใช้แล้วจะยังคงอยู่ในสนามนะครับก็ อยู่จนกว่ามันจะถูกทำให้ลงช่อง drop นะฮะถูกทำลายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ร่ายได้เมื่อ flag เราเป็น Dragon Eye เท่านั้นนะครับนี่ ต้อง flag เป็น Dragon Eye ตัวนี้นะครับเราสามารถ call monster ในสนามได้ที่ไซส์รวมกันไม่เกิน4นะครับซึ่งปกติเนี่ยตามกติกาสากลของ Buddyfight เนี่ย size monster มันจะต้องรวมกันไม่เกิน3นะครับแต่ตัวนี้ก็ปลดล็อก limit ตรงนั้นมานะครับการ์ดนี้และ item ในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายหรือถูกนำกลับขึ้นมือได้นะครับโอ้โห เรียกได้ว่าถ้าเกิดไอตัวนี้อยู่บนสนามเนี่ย item ของเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ และโอ้โหเทคสุดท้ายนะครับความสามารถของการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยนะครับจะดีไปไหนเนี่ยคือลงมาปุ๊บแทบจะอยู่สนามจนจบเกมเลยนะครับสำหรับใบนี้ให้มา2ใบนะครับ โอเคใบต่อมานะครับก็จะเป็น ฮะมาได้ไงเนี่ยอันนี้มันอัศวินแห่งแดนชำระนี่นะ Sword Breaker Dragon นะครับก็จะเป็นจาก Darknet Dragon World นะครับแต่ว่าติดคำว่ามังกรเกาะเหล็กมังกรขาวอยู่ก็เลยทำให้สามารถใส่กับ flag ดราก้อนไอได้นะครับ ตัวนี้เป็น monster size 1นะครับเมื่อการนี้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งนะครับ แล้วก็เรามีพลังชีวิต 6 หรือต่ำกว่าทำลาย item 1ใบบนสนามคู่แข่งโอ้โหถ้าเจอพวกแบบเลวันทินเนี่ย แบบ deck ดาบเนี่ยโอ้โหสบายเลยนะครับ ทำลาย item เยอะมากตัวนี้ก็ให้มาถึง4ใบนะครับสำหรับตัวนี้ มาที่ monster size 0นะครับตัวนี้ อัศวินแห่งแดนชำระนะครับ Crossbow Dragon นะครับ ก็จะ call การ์ดใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีอัศวินแห่งแดนชำระเท่านั้นนะครับในสนามเราเมื่อการนี้สร้างความเสียหาย ใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้นะครับนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับตัวนี้ 1 2 3 4 ให้มาด้วยกัน4ใบนะครับสำหรับใบนี้ monster size 0ต่อมาตัวนี้เก่งมาก ของ อัศวินแดนชำระนะครับตัวนี้ติดชื่อเผ่ามังกรเกาะเหล็กและมังกรขาวนะครับจาก Darknet Dragon World นะครับ เป็น monster size 2โจมตี 6,000 2 critical ป้องกัน 3,000 ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือการโจมตีได้หลายรอบนะโจมตีได้หลายรอบก็คือโจมตีไปแล้วก็ยืนขึ้นมาโจมตีอีกนะครับแต่แปลกใช่ไหมมันไม่ได้เขียนเลยว่ามี Double Attack หรือว่า Triple Attack นะครับตัวนี้เขาชื่อว่าแม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระเดบิออสซอสดราก้อนนะครับตัวนี้เนี่ยเขามีความสามารถเคาน์เตอร์นะครับก็คือ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะใช้ความสามารถนี้ได้ turn ของฝ่ายเราเท่านั้นนะครับทำลาย monster ใบอื่นที่มีคำว่าอัศวินแห่งแดนชำระในชื่อการ์ด1ใบในสนามเราเพื่อ stand นะครับก็คือเพื่อนมันนะครับ ไอ้2ใบเมื่อกี้นะครับ หรือว่าใบไหนก็ได้ไซส์0นะครับสมมุติว่ามันลงมาอยู่ซ้ายขวาอย่างเงี้ย เราสามารถกินนะครับหรือว่าทำลายเพื่อนเราสมมุติตัวนี้มันสั่งโจมตีไป rest อยู่ใช่ไหม เราก็ทำลายปุ๊บเอาออกไปเพื่อ stand นะครับ ตีครั้งเอาตัวนี้ออกไป stand แล้วก็ตีอีกครั้งนะโอ้โหเรียกได้ว่ารอบโจมตีจัดจ้านนะครับเยอะมากๆสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ เก่งๆแบบนี้ให้มากี่ใบนะเดี๋ยวดูก่อน1 2 3 และ4ใบโอ้โหให้มาเยอะมากๆนะให้มาถึง4ใบเลย ต่อมาก็ยังคงเป็นอัศวินแห่งแดนชำระอีกแล้วนะครับนี่มัน deck ดราก้อนไอจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับมี call cost จ่าย1 gauge นะครับตราบเท่าที่เรามีการ์ดที่มีอัศวินแห่งแดนชำระในชื่อการ์ดใบอื่นในสนามนะครับการ์ดใบนี้ได้รับ move นะครับนี่ก็สามารถ move มาช่วยป้องกันได้นะครับให้มาถึง4ใบนะครับตัวนี้ ต่อมาเป็น monster size 1นะครับของอัศวินแห่งแดนชำระอีกแล้ว ตัวนี้เขาชื่อว่า Silver Staff Dragon นะครับไม่มีเทคไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเป็น monster size 1ที่โจมตีถึง 5,000 นะครับ สูงมากๆมีโจมตี1 cri และป้องกัน 4,000 ให้มา 1 2 3 4 4 ใบนะฮะ ต่อมาก็เป็น เทพมังกรคู่ซักฮาร์กนะครับ ตัวนี้โอ้ตัวนี้ดีนะครับ เอาไว้ใช้หาของนะครับ เป็น monster size 2ครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราสามารถจ่ายพลังชีวิต 2 หน่วยนะครับ เพื่อค้นหา มังกรมารแห่งความตายอาซีดาฮากานะครับ หรือว่าดากอนสโลนบัลลังก์มังกรไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดเรานะครับนำขึ้นมือนะครับ จากนั้นก็สับกองครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างตัวนี้นะครับ นี่ครับอาซีดาฮากากับดากอนสโลนนะครับ จากกองนะครับขึ้นมือได้เลยนะครับโอ้โหเก่งมากๆสำหรับใบนี้นะ ตัวนี้ให้มากี่ใบของดีแบบนี้ 1 2 ให้มา 2 ใบฮะต่อมาก็คงจะเป็นโล่แล้วล่ะครับ ตัวนี้ Dragon Shield โล่แห่งมังกรดำนะครับก็ ร่ายได้เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย และเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางครับ ตัวนี้ก็เคาน์เตอร์ความเสียหายนั้นลดลงเป็น0และเราได้รับพลังชีวิต 1 หน่วยให้มา 2 ใบนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าถูกแผดเผาด้วยเพลิงนรกเช่นกันนะครับ เป็นเวทมนต์นะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้จั่วนะครับ ก็คือเมื่อเราได้รับพลังชีวิตเสียหายก็จั่ว1แต่ถ้าเรามีอัศวินแห่งแดนชำระในชื่อการ์ดบนสนามนะครับก็จะได้จั่วอีกหนึ่ง ไม่ติด turn ละครั้งด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา โดนโจมตี 4 ครั้งก็ใช้ได้ 4 ครั้งจั่วตั้งเท่าไหร่เนี่ย4 2 8 นะครับ จั่วได้ 8 ใบเลยนะฮะโอ้โหดีมาก นะฮะให้มา 4 ใบ ต่อมาก็เป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนะครับยกเลิกการโจมตีแล้วก็ได้รับพลังชีวิต 1 หน่วยนะครับร่ายได้เมื่อคู่แข่งโจมตีและเราไม่มี monster ในช่องกลางนะครับ ตัวนี้ ให้มา 1 2 2 ใบนะครับ ต่อมาก็คงเป็นการ์ดจั่วการ์ดฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ จาก Ancient World นะครับมังกรเมคาจันทาน้ำค้างนะครับ จ่าย 2 gauge เราจั่วการ์ด 3 ใบและทิ้ง 2 ใบจากบนมือนะครับ เราร่ายได้ turn ละ 1 ครั้ง ให้มาถึง 4 ใบเลยนะครับ ก็ดีมากเหมือนได้จั่วได้เปลี่ยนมือนะฮะ ต่อมาเป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้า ก็คล้ายๆกับมังกรเขียวนะครับ ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ได้ 1 gauge นะฮะเอาการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ gauge เรานะฮะให้มา 2 ใบ Dragon Barrier นะครับตัวนี้นะครับเคาน์เตอร์นะครับ monster size 2หรือสูงกว่านะครับที่จะถูกทำลายใน turn นี้นะครับ ก็จะยังคงอยู่ในสนามอยู่นะครับ ช่วยป้องกันนะครับ ให้ monster ของเราอึดยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการใช้ใน turn หน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าใช้อยู่นะให้มาถึง 4 ใบนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดฟาร์มอีกแล้วจาก Ancient World มังกรสวรรค์สร้างโลกนะครับ ตัวนี้ให้มา 2 ใบนะครับ จ่ายพลังชีวิต 2 หน่วยจั่ว 2 ใบนะครับไล่ได้ turn ละ 1 ครั้งนะให้มา 2 ใบนะครับ ตัวนี้ ยังคงมาจาก Ancient World นะครับ แล้วก็ติดเผ่า Dragon นะครับ ก็เลยใส่ได้นะฮะ ตัวนี้ก็ โอ้โห ได้ 1 gauge ได้ 1 จั่ว แล้วก็ได้พลังชีวิต 1 หน่วยนะฮะง่ายๆ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะฮะไล่ได้ turn ละ 1 ครั้งนะสำหรับตัวนี้ให้มา 2 ใบนะครับ ตำนานราชันมังกรนะฮะให้มา 2 ใบ ต่อมาเป็นวัฏจักรมังกรนะครับ จ่ายพลังชีวิต 2 หน่วย นำการ์ด4ใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ gauge นี่แหละครับที่เราสงสัยกันว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยอย่างใบหน้ากล่องนะครับก็ค่า call cost คือจ่าย 3 gauge แล้วเราจะ gauge พอไหมนี่ การ์ดใบนี้คือคำตอบนะครับ วัฏจักรมังกรนะครับ คือจ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย แล้วก็ได้ 4 gauge ง่ายๆเลยนะนำการ์ด4ใบบนสุดนะฮะเข้าสู่ gauge นะฮะไล่ได้ turn ละ 1 ครั้งนะให้มา 2 ใบนะ และการ์ด item นะครับเป็นการ์ดใบสุดท้ายนะครับก็ให้มา 2 ใบนะครับโอ้โหโจมตีสูงถึง 12,000นะครับ แล้วก็โอ้โห critical 6 cri นะครับ คือลงมานี่เดี๋ยวนะอาซีดาฮากาโจมตีกี่ cri นะ คือมันลงมาปุ๊บแล้วก็โจมตีได้เลยนะฮะ อาซีดาฮากาเขาโจมตีทั้งหมด3 cri 3บวก6 3บวก6ก็เป็น 9 แล้วนะ คือถ้าลงมาปุ๊บแทบจะชนะแล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่มีแบบ โล่ป้องกันอะไรนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าดาบมารแห่งความตายอควาต้ากวาเนฟนะครับ ตัวนี้ สวมใส่การ์ดนี้ได้จากความสามารถมังกรมารแห่งความตายนะครับอาซีดาฮากาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะ ก็คืออาซีดาฮากาต้องตายก่อนเหรอ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายนะครับ ค้นหาไปเจ้าตัวนี้ขึ้นมือ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอาลง drop เองหรือว่า call ทับจะไม่ถือว่าเป็นการทำลายนะครับ ต้องโดนทำลายก่อนถึงจะ call ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขนะครับก็คือ call จากความสามารถเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถลงมาเดี่ยวๆนะครับ ความสามารถของเขานะครับ ยกเลิกความสามารถ soulguard ของการ์ดที่ถูกการ์ดนี้โจมตีนะครับ และจนจบ turn counter นะครับ เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี ใส่พลังชีวิตเรา โดยไม่ใช่การ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้น เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าโจมตีเดี่ยวๆนี่คือ คือตีไม่เข้านะครับถ้ามี item ใบนี้อยู่บนสนามเฮ้ยมันแอบเก่งอยู่เหมือนกันนะขนาดมันเป็นการ์ดเก่านะครับเนี่ยโอ้โหเก่งถือว่าเก่งเลยนะเก่งเก่งมากนะฮะและการ์ดใบสุดท้ายนะครับก็คือเป็น flag ที่แถมมานะครับไม่ฟอยล์นะครับไม่ใช่ใบนี้นะใบนี้คือเอามาโชว์ให้แบบหล่อเท่นะครับหล่อเท่เฉยๆโอเค ก็พูดถึง flag อีกครั้งนะครับก็ใบนี้เราสามารถใส่การ์ดที่มีมังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะได้และ generic นะฮะ การ์ดบนมือเริ่มต้นของเราเป็น4ใบนะฮะและเกรดเริ่มต้นคือ2ใบนะครับพลังชีวิตเริ่มต้นนะครับคือ12หน่วยนะฮะนี่ คุณลักษณะคืออะไรคือตรงไหนนะครับมันก็จะอยู่มุมตรงนี้ครับอย่างตัวเนี้ยคุณลักษณะคือ dragon แล้วก็เทพนะครับ ใบไหนอีก ใบนี้คุณลักษณะนะครับมีคำว่ามังกรนะครับมังกรเกาะเหล็กมังกรขาว ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นโล่นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับคุณลักษณะคือมังกรดำเครื่องป้องกันนะครับก็คือใส่การ์ดอะไรก็ได้นะครับที่มีคำว่า dragon หรือว่ามังกรนะครับก็เป็น deck ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะมัน ในราคา59 บาทใครที่ยังไม่เคยเล่น deck นี้แล้วก็อยากลองสัมผัสแบบการจัด deck ที่แบบค่อนข้างอิสระก็ลองไปหาจัดกันได้นะก็ค่อนข้างดีเลยโอเคเลยนะครับก็ได้มาทั้งหมด54ใบนะครับพร้อมเล่นในราคา59 บาทนะครับใครชอบ คลิปรีวิวประมาณนี้ก็รบกวน กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง R ZIM Card Capital ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย